สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะพามารับดูรับชมกับพระไม่มีชื่อแต่มีราคานะครับ จะมีอะไรบ้างไปรับดูรับชมกันครับ พระผงกีบบัวหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ต้องบอกว่าเป็นพระผงที่เลื่องชื่อของท่านอย่างมากนะครับ รุ่นนี้ที่จัดสร้างก็จะมีพิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ จะมีหลักพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับ พระกิ่งหน้าอินเดียหลวงพ่อเสงวัดศรีประจันตคาม รุ่นนี้ที่พบเจอจะมีด้วยกัน2เนื้อ จะเป็นเนื้อทองผสมรมดำและเนื้อเงิน ส่วนมากที่ก้นฐานหรือใต้พระ จะมีจาหลวงพ่อเสงด้านหลังจะต่อโค้ดดอกจันทุกองค์นะครับ องค์ต่อมาจะเป็นพระกิ่งจักรพงศ์หรือพระกิ่งจอพอ พระบาทสมเด็จรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นประธานเททองหล่อเองนะครับ รุ่นนี้พิธีปลุกเสกใหญ่มากนะครับ ใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัดปราจีนบุรี พระผงหลวงพ่อคุ้มวัดบางแตน พระผงรุ่นนี้หลวงพ่อจาดท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสก จึงทำให้มีมูลค่าและราคาแพงรุ่นนี้ที่พบเจอจะมีเนื้อขาวและเนื้อดำ เนื้อดำองค์หนึ่งเป็นหลักแสนบาทเลยนะครับ พระปิดตาพับเพียบหลวงพ่อเอีย เห็นเล็กๆแบบนี้องค์หนึ่งหลักหมื่นบาทนะครับ จะมีทั้งด้านหลังตอกกอไก่และไม่ตอก แล้วก็จะมีทั้งด้านหลังฝังข้าวสารนะครับ แบบนี้หายากและพบเจอน้อยนะครับ พระผงเล็บมือหลวงพ่อเจียมวัดโคกมะกอก เป็นพระผงที่มีมนต์เสน่ห์และมนต์ขลังเป็นอย่างมาก แถมราคาก็ไม่แพง คนสมัยก่อนเชื่อกันว่าถ้าฝนผงพระผงของท่านให้ผู้หญิงกิน ผู้หญิงจะมีความรักความชอบในตัวเรา อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อของโบราณนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา รูปหล่อรุ่นนี้เป็นรูปหล่อรุ่นเดียวที่ทันหลวงพ่อจาดนะครับ องค์หนึ่งก็หลายบาทตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับ มีหลายพิมพ์แล้วก็มีหลายหน้านะ แบบนี้ถือว่าแพงมากนะครับ แล้วก็เป็นรูปหล่อที่ทันหลวงพ่อจาดนะครับ พระปิดตาข้าวสารดำหรือพระปิดตากรมหลวง เห็นจิ๋วๆแบบนี้องค์หนึ่งหลักหมื่นบาทนะครับ เป็นพระปิดตาที่หลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อเอียร่วมกันปลุกเสกและร่วมกันแจกครับ เนื่องจากมีขนาดที่เล็กจึงทำให้เป็นที่นิยมของสายตรงเป็นอย่างมาก ปกหลวงปู่โต๊ะหลังยันตี รุ่นนี้จะมีทั้งสองพิมพ์ก็คือพิมพ์หลังยันตีและหลังยันนะ หลังยันนะจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะ เต่าหินแกะหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ถือเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ของวัดลำบัวลอยอีกหนึ่งชนิด เต่าหินเห็นเล็กๆแบบนี้ราคาไม่เล็กนะครับ ราคาเอาเรื่องเลยและพบเจอน้อยมากๆ โอเคครับ EP นี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ถ้าผมและแอดมินนำภาพพระใครมาลงโดยไม่ได้รับขออนุญาต ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ